คุณผู้ชมคะยังอยู่ที่ไพลินบุ๊คเน็ตจำกัดมหาชนนะคะ วันนี้มีความสุขค่ะหนังสือล้อมรอบไม่ใช่ว่าโหเป็นคนที่ต้องมีปรัชญาความรู้ตลอดเวลาไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าหนังสือของที่นี่เนี่ยมีอยู่หลากหลายรูปแบบมากเนี่ยคุณผู้ชมเทียบง่ายๆพอดีมาอยู่ข้างหน้าพอดีขำๆก็เลยเอาให้ดูเนี่ยจะทำยังไงเมื่อเจอผีจริงๆหนังสืออันนี้มันอ่านคลายเครียดใช่ไหมคะแต่นี่ก็เหมือนกันเทคนิคภาษาอังกฤษเนาะเดี๋ยวนี้หนังสือมันมีหลากหลายรูปแบบนะคะแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงด้วย
ครับ
นะคะนี่คือจุดเป้าหมายที่เรา
ส่วนใหญ่ขาย 29 บาทนะฮะอันนี้
ตั้งเอาไว้
ครับ
นะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะหนังสือที่เห็นอยู่นี่มีอยู่หลากหลายโกดังที่บอกไว้ แล้วก็กำลังจะมีโกดังใหม่ที่จะเกิดขึ้น ซึ่งอยู่ด้านหลังของเรานะคะ โกดังด้านหลังนี้ตอนนี้ยังเป็นภาพที่ดูแบบเปลือยๆอยู่ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่อีกไม่นานนักด้วยเงินลงทุนกว่า 50-60 ล้านเนี่ยมันจะกลายเป็นตึกที่มีความสมบูรณ์แบบ ถ้าย้อนกลับไปในวัยเด็กของคุณฉัตรเฉลิมนายก็ขออนุญาตถ้าเราคุยกันตรงๆนะคะ
ครับ
ก็อาจจะเหมือนตึกนี้แหละ
ครับผมฮะฮะ
ก็เปลือยๆยังไม่มีความสมบูรณ์แบบแบบนี้ แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นได้ด้วยการร่วมมือร่วมใจของแต่ละหน่วยแต่ละฝ่าย
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเอง สังคมแวดล้อม
ใช่
ครอบครัวเพื่อนฝูงมันก็เหมือนกับคนงานด้านหลังที่กำลังช่วยกันทำงานตกแต่งให้สวยงามสมบูรณ์อยู่
ครอบครัว ครับผม
และเดี๋ยวในเบรกนี้ค่ะอย่างที่บอกไว้เราจะมาพูดว่า เพราะอะไรคุณฉัตรเฉลิมถึงสามารถกลายเป็นตึกที่สวยงามแบบนี้ หรือคนที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ได้ มันต้องมีจุดสำคัญในชีวิตเกิดขึ้นอยู่หลายจุดอย่างแน่นอน เดี๋ยวไปเจาะกันค่ะว่าจุดแต่ละจุดนั้นมีอะไรบ้างเผื่อว่าจะกลายเป็น inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจให้กับคุณได้บ้างค่ะ ท่านคนนี้แบบว่าใช้แนวคิดก่อนแล้วค่อยเอาทฤษฎีมาจับ
เรียนรู้จาก ประสบการณ์ที่ผ่านมาว่าทำยังไงแล้วก็คิดโมเดลใหม่ๆขึ้นมาเราก็ทำตรงนี้ปั๊บเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นเราไปเรียนหนังสือก็เราอ๋อทฤษฎีตรงนี้มีมานี่เราก็เอาทฤษฎีเนี่ยมาต่อยอดปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆ
จากเมื่อสักครู่นะคะไปดูการขยายงานของทางไพลินบุ๊คเน็ตแล้ว ตอนนี้ก็มาหาที่ร่มรื่นดูสบายๆ มาพูดคุยถึงเรื่องวัยเด็กที่บอกไว้หน่อย
ครับผม
คุยกันบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นกิจการของที่บ้านอยู่แล้ว
ครับผม
ก็คือที่บ้านเองก็ไม่ได้มีฐานะอะไรมาก่อน
ครับ ฮะ
ตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่โทษนะคะทำงานอะไรคะ
คือจริงๆพ่อแม่ผมเนี่ยนะฮะเป็นคนต่างด้าวเป็นคนจีนมาจากเมืองจีนนะฮะมาอยู่ที่ตลาดน้อย ตลาดน้อยนี่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
ถ้าเราหันหน้าเข้าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยจะมีกรมเจ้าท่ามีธนาคารไทยพาณิชย์แห่งแรกของประเทศไทยแล้วก็มีวัดกาลวาซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนกุหลาบวิทยาที่ผมเรียนหนังสือตอนเด็กๆแล้วก็เลยจากนั้นก็เป็นริเวอร์ซิตี้เมื่อก่อนนี้เป็นท่าน้ำปลานะฮะฝั่งขวามือของแม่น้ำเจ้าพระยาก็เป็นเซียงกง
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่บอกว่าเซียงกงค้าขายอะไรเก่าอะไรเนี่ยมาจากจุดเริ่มต้นตรงนี้นะฮะเพราะว่าซอยนั้นทั้งซอยเนี่ยขายอะไรเก่าหมดเลยแล้วก็มีเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าเซียงกง
ค่ะ อ้อ อืม อ่าฮะ
พอตอนหลังเนี่ยใครขายอะไรเก่าก็เป็นเซียงกงหมดถัดไปหน่อยก็เป็น
อ่าอ่าฮะ
ทางวัดปทุมคงคานะครับ
อือฮึ
คือวัยเด็ก ในตลาดน้อยตรงนั้นเนี่ยมันเป็นแหล่งสลัมคนจีนนะครับเพราะว่า พ่อเนี่ยทำงานเป็นจับกังกรรมกรอยู่ตรงถนนทรงวาดใกล้ๆแถวนั้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แม่เนี่ย พ่อรายได้ไม่พอก็ไปรับจ้างเอากระสอบมาเย็บก็คือกระสอบที่เขาใส่ด้านนี้แล้วเนี่ยก็มารับจ้างตัดเชือกออกเลาะเชือกออกไอ้ผมมีหน้าที่ตัดเชือกหรือว่าเลาะแล้วให้แม่เนี่ยกลับด้านแล้วก็รับจ้างเขาเย็บเอาไปส่งเขาอะไรเงี้ยนะฮะตรงนั้นก็แถวนั้นเนี่ยเป็นแหล่ง
อือฮึ อ่าเราเชือกออก อ๋อเย็บใหม่
pollution เลยฮะตลาดน้อยเพราะว่ามีทั้ง
อืม
นักเลงนี่เยอะนะฮะมีทั้งยาเสพติดสมัยก่อนไม่มียาบ้ามีแต่พวกผงขาวเฮโรอีนนะกัญชานี่เป็นเรื่องปกติแล้วก็มีการพนันเนี่ย
ค่ะ อืม
เด็กๆเนี่ยเขาเล่นกันแบบ
อือฮึ
ปกติเลยแล้วก็ปิดซอยเปิดบ่อนจับหยีกีเลยนะฮะเด็กๆผมยังเคยไปรับจ้างไปดูต้นทางให้เขาเลยตอนนั้น
อ่าฮะ โอ้โห
นะครับลักษณะนั้นแล้วก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเด็กๆเนี่ยผมป.4 นะฮะไม่ถึง10 ขวบเนี่ยผมว่ายสามารถว่ายข้ามไปได้เลย
แม่น้ำเจ้าพระยาตรงนั้นน่ะนะคะ
อยู่ฝั่งเนี้ ย
ตรงริเวอร์ซิตี้เหรอคะ
ตรงแถวๆนั้นนะฮะตลาดน้อยเนี่ยก็ติดกับที่เมื่อกี้ผมว่านี้
อืม
ก็ข้ามไปฝั่งตรงคลองสาน
อ่าฮะ
ท่าเรือคล้ายๆกับสี่พระยาข้ามไปคลองสานอย่างนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่าค่ะ
ตรงแถวนั้นมันแคบครับเพราะว่ามันมีเรือฉลอมจอดอยู่ฝั่งนี้ 3-4 ลำฝั่งนั้น 3-4 ลำเราว่ายไปก็
อ๋อฮะ
มันก็ไม่ไกลเพราะว่าน่าจะเป็นช่วงที่แคบที่สุดของแม่น้ำเจ้าพระยาแต่เราก็ไปกลับสบายนะครับวันหนึ่งแม่น้ำมันก็มีไหลขึ้นไหลลงอะไรเงี้ยแล้วก็ว่ากันไปสนุก
อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ เป็นลูกคนเดียวด้วยหรือเปล่าคะ
เฮฮาตามภาษาไม่ฮะมีพี่น้องอยู่6 คน นะฮะ
อ๋อ
แต่แม่เนี่ยถึงแม้ไม่มีความรู้นะเป็นคนจีนก็ยังบอกว่าเนี่ยลูกต้องเรียนหนังสือนะผมกับพี่ชายโชคดีเพราะว่าเป็นคนที่1ผมคนที่2ได้เรียนโรงเรียนกุหลาบวิทยาโรงเรียนคริสตังบวชวัดกะละวาเนี่ยนะส่วนน้องๆเนี่ยโรงเรียน
อ่า
เรียนวัดหมดเลยเรียนวัดปทุมเพราะว่าเริ่มรายจ่ายเริ่มเยอะขึ้นแม่บอกว่าเนี่ยลูกต้องเรียนหนังสือนะถ้าไม่เรียนหนังสือเนี่ยจะเห็นแถวบ้านเรานี่เห็นไหมไอ้พวกนั้นเนี่ยเขาติดยาเสพติดบ้างอะไรบ้างที่ดีหน่อยเนี่ยนะก็ไปค้าขายอะไรเก่าซึ่งต้องวิ่งไปต่างจังหวัดวิ่งอะไรเหนื่อยมากต้องเรียนหนังสืออย่างเดียว
อ่าอ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ ค่ะ แม่ให้เรียนทั้งลูกชายลูกสาวเลยเหรอคะ
เรียนทั้งหมดเลย6 คนเรียนหมดเลยฮะ
อ๋อแม่นี่เป็นคนที่มองการไกลนะ
มองการไกลเขาไม่มีความรู้แต่เขาบอกว่าต้องเรียนหนังสือผมก็เลยจำมาถึงทุกวันนี้เลยนะต้องเรียนหนังสือผมถึงเป็นคนรักเรียนมากนะฮะแต่แม่เนี่ยบอกว่ามีปัญญาส่งแค่เรียนพาณิชย์
ค่ะ
เพราะว่า
ปวชปวสประมาณนั้น
ปวชเท่านั้นเองเพราะว่าถ้าเรียนปวชเนี่ยกับเรียนปริญญาตรีเนี่ยมันห่างกันประมาณสัก3
อ่า
ปี
ใช่ค่ะ
ไม่มีปริญญาส่งแค่เรียนพาณิชย์พอเมื่อก่อนนี้เราจบมศ3เนี่ยไม่ใช่ม3แบบปัจจุบันนะฮะต้องเรียนมศ4มศ 5 2 ปีแล้วก็ไปเรียนมหาลัย4
อ่าฮะ
ปีก็เป็น6 ปีแต่ถ้าเรียนปวชเนี่ยจบมศ3แล้วเรียนแค่3
อ่าฮะ
ปีคือปี1 2 3 นะฮะ
อ่าฮะ
พออย่างนั้นปั๊บเนี่ยมศ2เนี่ยผมก็เลยสอบเทียบเลย เพราะไม่มีอยากเรียนเตรียมอุดมมากเลยเพราะว่าเรามีความว่าเราต้องสอบเข้าได้แต่แม่บอกไม่มียาส่งเพราะฉะนั้นมศ2ผมก็เลยหันเหไปสอบเทียบ
อ๋อเมื่อก่อนมีสอบเทียบ แต่เป็นคนเรียนเก่งใช่ไหมคะ
เรียนเก่งฮะผมเก่งเรื่องเลขเรื่องอะไรเงี้ยก็มาเรียนแล้วมาสอบเข้าบพิตรพิมุข
อ่าฮะ
นะพอเข้าบพิตรพิมุขได้ปั๊บเนี่ย ผมก็พิมพ์ดีดเก่งไง
อืม
ตอนนั้นเนี่ยก็เลยไป ตอนนั้นเรียนปี
ค่ะ
2ยังไม่จบปี3ดีนะฮะก็ไปขอพี่ชายบอกว่าไปขอทางคุณประชาเหตระกูลที่
อืม
หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ตอนนั้นเขาสั่งเครื่องคอมพิวเตอร์กราฟิกมาที่ว่ากันตอนต้นเนี่ย
อืม ที่เล่าให้ฟังอ่ะ
นะฮะผมก็ไปรับจ้างทำงานกลางคืนกลางวันก็มาเรียนหนังสือ
อ๋อทำงานไปด้วยแต่ไปด้วยเพื่อหาเงินส่งตัวเองเรียน
ก็ทำนองนั้นนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยน้องก็เริ่มเรียนหนังสือหลายคนแล้วผมก็เริ่มทำงานได้เป็นคนรับจ้างเรียงพิมพ์อะไรเงี้ยกลางคืนที่
อืม อืม
Daily News นะฮะลักษณะนั้น
ค่ะ
พอจบออกมาปั๊บเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่า ไปทำงานนะฮะไปทำงาน ทั่วๆไปทำงานทั้งกลางวันและกลางคืน
อืม
นะมันก็ได้เงินเยอะอะตอนนั้น หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าให้ต้องเรียนหนังสือนะ
ต้องเรียนเพิ่มอีก
ต้องเรียนเพิ่มยังไงต้องเรียนนะฮะผมเนี่ย
ค่ะ
think big ตั้งแต่เด็กแล้วว่าต้องเรียนหนังสือด้วยแล้วต้องเป็นเถ้าแก่ของตัวเองให้ได้นะฮะ
อืม อ่าฮะ
ก็ไปเรียนตอนนั้นเนี่ยไปสอบ ABAC ก็ติดนะฮะ
ค่ะ
แต่ช่วงเรียน intensive course เนี่ย ก็ ไม่มีเวลาแบบ พักผ่อนอะไรเงี้ยก็เลยไปเที่ยว
เพราะเราทำงานไปด้วย
ไม่ไปเที่ยวอะไร
อ๋อ
ไปเที่ยวต่างจังหวัดอาทิตย์หนึ่งก็เลยเรียน
ค่ะ
intensive ไม่ทันก็เลยกลับมาเรียน
อ่าฮะ
ตามเขาไม่ทันก็เลย
อืม
มาทำงานอีกนะฮะหลังจากนั้นก็มาเรียนจบธุรกิจบัณฑิต นะฮะจบธุรกิจบัณฑิตภาคค่ำ
อ๋อ
นะฮะ
ไม่อันนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าแค่อาทิตย์เดียวที่หายไปเที่ยวนะคุณผู้ชมลองมองนะแต่ละวันที่เราทำอะไรแต่ละอย่างแต่ละอย่างไปทุกอย่างที่เราทำปัจจุบันนี้มีผลต่ออนาคตเสมอ
ครับ ถูกต้องเลยใช่ใช่ที่คุณแดนพูดถูกเลยผมยังคิดเสมอนะว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยนะผมไม่ไปเที่ยวต่างจังหวัดอาทิตย์หนึ่งไปเที่ยวบ้านญาตินะฮะ
นะคะ จริงๆนะคะ อืม อืม
ผมเรียน ABAC เนี่ยนะวันนี้ผมอาจจะเป็นนักการเงินนักการธนาคารไปแล้วก็ได้
แต่ก็ไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ
นะฮะไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจสิ่งพิมพ์อันนี้ได้
อ่าฮะ
พอผมไม่เรียนทาง ABAC ปั๊บเนี่ยนะฮะ ผมก็มารับจ้างเรียงพิมพ์ต่อ
อ่าฮะ
เพราะค่าแรงของเราเนี่ยสูงมากคนอื่นเนี่ยทำทั้งวันเนี่ยนะฮะได้เงินเดือนประมาณ
ค่ะ
2,500
อ่าฮะ
แต่ผมคิดเป็นชั่วโมงเลยนะฮะเพราะผมพิมพ์ดีดเนี่ยไม่ผิดเลยไอเรียงพิมพ์ด้วยแสงเนี่ย
อือฮึ อ๋อที่บอกว่าเคยได้เป็นระดับประเทศด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่แล้วผมเรียงพิมพ์ด้วยแสงเนี่ยไม่ผิดเลยแล้วก็พิมพ์ได้เร็วมากผมรับจ้างชั่วโมง50 บาทเมื่อสมัยประมาณ30 กว่าปีที่แล้ว
เยอะ
เยอะมากเลยฮะ50 บาทผมก็ทำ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 แล้วก็มีความรู้สึกว่ากลางคืนเนี่ย เราอย่าทำดีกว่าไปเรียนหนังสือดีกว่าก็ไปเรียนธุรกิจบัณฑิตจนจบ
อ่าฮะ ค่ะ
นะพอจบออกมาปั๊บเนี่ยนะฮะ จบธุรกิจบัณฑิตปั๊บผมก็ อยากเป็นเจ้าของเครื่อง
อือฮึ
ก็เลยปรึกษากับคุณทะเลสุศิวะ เจ้าของเนี่ยสาร Insight TV
อ่าฮะ
คือไพลินสีน้ำเงิน ก็เลยขอเขาหุ้นกันให้เขาออกเงินให้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็ พอมีกำไรก็ผ่อนคืนเขาทีหลัง ก็รับจ้างเรียงพิมพ์ให้ Insight TV กับ ตรง
เดลินิว
งานนอกด้วย แต่เดนิวตอนนั้นลาออกละ
อือ ลาออกไปแล้ว
ลาออกเพื่อมาเรียนหนังสืออะไรเงี้ยอยู่เดลินิวอยู่กลางปีด้วยนะฮะเป็นยุคบุกเบิกของ
อืม ค่ะ
คุณประจินเอี่ยมลำเลาเลยตอนนั้น
อืม
นะครับ
โอ้โฮ
ครับผม
จากตรงนั้นมาก็มาเริ่มมีแนวคิดที่จะมาทำธุรกิจของตัวเอง
ใช่ก็อย่างที่เมื่อกี้เล่าครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มาบรรจบกับที่เมื่อกี้เล่าแล้วว่า
อะฮะ
เราก็มาทำคอมพิวเตอร์กราฟิกแล้วก็พอเครื่องแมงทอเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนมาทำสำนักพิมพ์แล้วบุกเบิกมายังไงตรงนี้
อา ก็ถือว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยความใฝ่รู้ใฝ่เรียนความเอาใจใส่นะคะอดทนยากลำบากนี่คือเราเล่าแบบเรียบเรียงแบบเรียบเรียงแบบนักเขียนจริงๆอะ
นะครับ ครับ ฮะ ครับ ย่อๆฮะย่อๆ
นะคะคือเราเข้าใจได้คือตรงนี้แต่กว่าจะผ่านจุดแต่ละจุดมาได้ไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ้โหไม่ง่ายไม่ง่ายนะเพราะว่าอย่างที่บอกช่วงที่ผมทำ ธุรกิจของ Pocket Book เนี่ยนะตอนนั้นเรา
ค่ะ
จัดจำหน่ายผ่านห่วงโซ่อุตสาหกรรมหนังสือปกติ
อืม
มันก็กว่าจะได้เงินมาเกือบเจ๊งเลยนะฮะเราต้องคิดรูปแบบใหม่โมเดลใหม่สร้างกลยุทธ์ใหม่สร้างฐานลูกค้าใหม่นะฮะที่ฐานลูกค้ากลุ่มล่าง
อะฮะ อืม
ของพีระมิดเนี่ยมี
ค่ะ
ตั้ง 30-40 ล้านคนตรงนี้เนี่ยเป็น Blue Ocean ก้อนใหญ่ซึ่งเราไม่ต้องไปแข่งขันกับใครเลยตรงนี้สำคัญมากนะฮะเพราะว่าผมเคยลองเอาทฤษฎี
อืมๆ อะฮะ
Five Force Model ของ Michael E. Porter มาจับเนี่ยนะฮะตอนนี้ของผมเนี่ยชนะหมดเลยทั้ง 5 อย่าง
อา
ไม่ว่าคู่แข่งขันเนี่ยตอนนี้เราทำไม่เหมือนเขาเลย
อือฮึ
นะฮะ ทางลูกค้าเนี่ยเราก็สร้างฐานรายใหญ่แล้วก็มีจุดต่างๆไปรับเขาไปหาเขาเพราะว่าปกติเขาต้องไปเข้าร้านหนังสืออย่างเดียวเราไปหาเขาอ่านง่ายใกล้คุณนะตรงนี้ในเรื่องซัพพลายเออร์เนี่ยเราก็ได้
นะคะ
Economy of Scale อย่างที่บอกนะฮะในด้านของสินค้าทดแทนเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอีบุ๊กเนี่ยอาจจะเป็นทดแทนได้หน่อยๆในเรื่องเทปในเรื่องซีดีในเรื่องของหนังสือพวกทั่วไปเนี่ยมันก็คนละอย่างกับเรา
อะฮะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ไอคนที่เข้ามาใหม่นี่ยากเลยที่จะมาแข่งทำธุรกิจแบบเราเพราะว่าขนาดคู่แข่งตอนนี้เรายังไม่มีเลยตรงนี้
อือฮึ นะคะก็ถือว่าทุกวันนี้สังคมทำให้คุณฉัตรเฉลิมกลายเป็นคนคนนี้ได้ขึ้นมา
นะฮะตรงนี้ ครับผม
มีอะไรที่เราได้ตอบแทนคืนสังคมไปบ้างแล้วแล้วก็อยากจะตอบแทนต่อไปในอนาคตบ้างไหมคะ
คือตรงนี้เนี่ยผมคิดมาเสมอเลยนะครับตั้งแต่ผมประสบความสำเร็จเพราะว่าถือว่าผมเนี่ยเกิดบนผืนแผ่นดินไทยถึงแม้ว่าพ่อแม่เป็นคนต่างด้าวนะฮะแต่ว่า แผ่นดินนี้เนี่ยให้ ผมอยู่แล้วก็ให้ผมโตมาในวันนี้โดยเฉพาะวงการหนังสือผมก็ บริจาคหนังสือนะฮะ
ค่ะ
บริจาคหนังสือให้ห้องสมุดเนี่ย10 ปีที่ผ่านมาเป็น100 ล้านแล้ว
อือฮึ
นะครับ มีการอบรมครูใต้อย่างที่บอกนะให้เขาเป็นนักเขียนนะฮะในด้านสังคมเนี่ยผมก็ไป
อือฮึ
เมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วก็ไปเป็นผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวที่จังหวัดอยุธยานะครับ
อะฮะ ค่ะ
ในด้านบริหารเนี่ยก็ไปช่วยเขาเป็นเพิ่งหมดวาระมาบาดๆเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
อะฮะ อะฮะ
นะฮะเคยเป็นที่ปรึกษามา 3-4 กระทรวงไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรม
อือฮึ ค่ะ
กระทรวงมหาดไทย
อะฮะ
นะฮะ กระทรวงศึกษาธิการและก็ทบวงมหาวิทยาลัยแห่งรัฐ
อะฮะเป็นคนที่รู้รอบด้านมากเลยนะคะ
ก็พยายามศึกษานะฮะจากการที่เราไปเรียน เยอะๆเนี่ยนะฮะในด้านกรรมาธิการเนี่ยก็โอ้โหมีหลายคณะนะฮะไม่ว่ากรรมาธิการแรงงาน
อือฮึ
นะฮะการเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ
นะฮะในด้านของสาธารณสุขก็เคยเป็นนะฮะในด้านของการเงินการคลัง
อือฮึ อะฮะ
นะฮะในด้านของการพัฒนาการเมือง
อะฮะ
เพราะว่าเราไปเรียนหลายๆหลักสูตรเนี่ยนะฮะมันเป็นการทำให้เราเนี่ยมีความรู้กว้างลึกไกลนะฮะแล้วก็ได้
อะฮะ
connection จากเพื่อนๆมาส่งเสริมให้เรามีทุกวันนี้
นะคะ
นะครับ
ผมขอบอกนะครับว่าคุณฉัตรเฉลิมเป็นคนที่ไม่เคยหยุดนิ่งเรื่องการเรียน พยายามที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา และในการทำงานคุณฉัตรเฉลิมยังมีคติที่บอกกับทางทีมงานนอกรอบว่า ผมสู้เต็มที่ และถ้าต้องล้มจะต้องไม่ทำให้ตัวเองต้องเจ็บ อย่างมากก็เท่าทุนกันไป และจากการที่คุณฉัตรเฉลิมเป็นคนที่ทำอะไรทำจริง เรื่องของเครดิตนั้นถือได้ว่าได้รับความเชื่อใจจากเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องเป็นอย่างมาก
ไฟรู้ไม่พอนะประสบการณ์ก็สำคัญแล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่มาเล่าต่อกันฟังนิดนึงนะคะเป็นลูกๆของพ่อแล้วก็นางอันเป็นที่รักในพระพุทธเจ้าหลวงนะคะเป็นงานที่เรียบเรียงขึ้นเองโดยคุณนี่เขาเขียนไว้เลยฉัตรเฉลิมเรียบเรียงอ่ะนะคะตรงนี้เรามาเริ่มคิดว่าอยากจะมาเรียบเรียงหรือว่าเขียนหนังสือเองเพราะอะไรคะ
ครับผม ฮะ ฮะ คืออย่างนี้ฮะคือตั้งแต่เด็กๆที่ผมบอกผมเป็นช่างเรียงพิมพ์คอมพิวเตอร์ด้วยแสงนะฮะ
ค่ะ
เราก็ได้อ่านมาเยอะอ่านหนังสือเยอะเนี่ยก็เลยมันก็ซึมซับก็เลยโดยเราไม่รู้ตัวนะฮะเมื่อปี 2537 ตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราเริ่มเปลี่ยนจาก รับจ้างเรียงพิมพ์มาทำสำนักพิมพ์
อืม
ใหม่ๆเราก็ต้องทำทุกรูปแบบนะเมื่อกี้ที่บอกว่าไม่ว่าจะไปขายหนังสือเองอะไรเองแม้กระทั่งเขียนหนังสือเอง
ค่ะ
ผมก็ไปค้นคว้าที่ห้องสมุดเมื่อก่อนนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ต
ไม่มี Google อะไรนะไม่มีนะ
ไม่มี Google ก็ไปค้นคว้าที่หอสมุดไปหาหอจดหมายเหตุ
ค่ะ
นะฮะคือหมายถึงว่าหอจดหมายเหตุเนี่ยไม่ใช่จดหมาย นะฮะไม่ใช่จดหมาย
ไม่ใช่จดหมายที่ท่านเขียนถึงใครแต่เป็นจดหมายที่เขารวบรวมเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ใช่ฮะ คือหมายถึงว่าเป็นจดหมายเหตุเนี่ยไม่ใช่จดหมายนะคือจริงมันเป็นจด
อือ
แล้วก็หมาย
อ๋อจด อ๋อนี่เป็นความรู้ใหม่จดอ๋อจดหมายเอาไว้เนี่ย
ใช่ หมายของพระเจ้าแผ่นดินไงแล้วก็จดเอาไว้
อ๋อ แล้วก็เหตุจดหมายเหตุการณ์เอาไว้
นะฮะ ใช่ใช่ใช่เหตุการณ์ตรงนี้เมื่อก่อนเด็กๆผมเข้าใจว่ามันเป็นจดหมายเหตุ
อ๋อ หนูก็คิดอย่างนั้น
ไม่ใช่ฮะจริงๆมัน เกี่ยวกับว่าเรามีการจด
อืม
หมายของพระเจ้าแผ่นดิน
สิ่งสำคัญสำคัญที่ท่านทำเอาไว้อ๋อแล้วก็ไปอ่านตรงนั้นมา
ในเหตุการณ์ต่างๆตรงนี้ ลักษณะนั้นแล้วก็ไปค้นคว้าตรงนั้นมาแล้วก็มาเรียบเรียงชื่อนางเอเมทิรักษ์ของพระเจ้าหลวง
อ่าฮะ
ก็คือ บรรดาของพระมเหสีพระชายาแล้วก็เจ้าจอมของ
ของรัชกาลที่ 5
รัชกาลที่ 5ที่ท่าน ทรงรักมากนะฮะ
ค่ะ
ส่วนลูกๆของพ่อก็คือพระเจ้าลูกเธอพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าต่างๆที่ท่านทรงรักตรงนี้ก็รวบรวมมาตอนนั้นก็ต้องทำทุกอย่างฮะพอหลังจากนั้นเนี่ยต้องหมุนเงินต้องบริหารต้องอะไรก็ไม่เวลาที่จะรวบรวมเรียบเรียงเลยครับ
นะคะ
และสำหรับแฟนรายการ One Day with CEO วันนี้ เพียงส่งชื่อที่อยู่มาทางอีเมล onedaywithceo@gmail.com สำหรับ 20 ท่านแรก รับทันทีครับ หนังสืออันเป็นที่รักและลูกๆของพ่อ 1 ชุด ติดตามรับฟังผลได้ที่แฟนเพจ Facebook One Day with CEO TV ประกาศผลทุกวันจนกว่าจะครบ 20 ชุดนะครับ รีบส่งกันเข้ามาเลย
ก็วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ คุณฉัตรเฉลิมที่มาให้แนวคิดนะคะ
ครับ
ให้ความรู้ใหม่ๆ รวมถึงเป็นหนึ่งบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชม แล้วก็รวมถึงตัวแนนเองด้วยนะคะว่าเราไม่จำเป็นต้องเกิดไปในที่สูง แต่เราทำตัวให้สูงได้ก็เพียงพอแล้ว
ครับผมฮะฮะ
นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ฮะขอบคุณมากครับ
สำหรับวันนี้ค่ะแนนและก็ทีมงานทั้งหมดขอตัวลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ค่ะทุกวันจันทร์แล้วก็พุธแบบนี้ในเวลา 11 นาฬิกาถึงเที่ยง วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ๋อ 20 ชุดนะคะ
เดี๋ยวฝากติดต่อกับทางคุณกบนะให้จัดให้อย่างละ20 ชุด